แต่ลุงตู่ชูชาติรอด หนึ่ง ลุงตู่อยู่ต่อไม่ท้อแท้ สอง ลุงตู่แน่วแน่กล้าแก้ไข สาม ลุงตู่ยิ้มสู้เพื่อชาวไทย สี่ ลุงตู่จริงใจไม่หลอกกัน ห้า ลุงตู่ชูชาติศาสตร์กษัตริย์ หก ลุงตู่ซื่อสัตย์และสร้างสรรค์ เจ็ด ลุงตู่ไม่โกงเป็นสำคัญ แปด เลือกลุงตู่ไม่ตีบตัน ไม่อันตราย สาธุ สาธุ